สวัสดีทุกๆคนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ณ ตอนนี้ระบาดหนักมาก ทำให้เกิดพรกฉุกเฉินขึ้นมา แล้วก็ส่งผลต่อการเรียนในช่วงปีที่ 5 ของคณะสถาปัตยกรรมของผมนะครับ ในเรื่องของการส่งวิทยานิพนธ์แล้วก็ในเรื่องของการนำเสนอวิทยานิพนธ์ที่จะเป็นคะแนนแล้วก็ออกเป็นเกรดต่อไปเพื่อที่ให้ผมจบวิทยานิพนธ์ไปด้วยดีนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันไม่สามารถที่จะไป present หรือว่าไปอภิปรายหรือบรรยายให้คณะกรรมการหรือท่านอาจารย์ที่จะมานั่งให้คะแนนของเราหรือว่ามาฟังเราพูดเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์หรือนำเสนอวิทยานิพนธ์ต่อไปนะครับทีนี้วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดวิทยานิพนธ์ของผมก็แล้วกันนะครับ วิทยานิพนธ์ของผมเนี่ยชื่อศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาฟาร์มโคนมเพื่อเกษตรกรรายย่อยจังหวัดนครราชสีมานะครับจะกล่าวก่อนว่าในระดับโลกสภาพของธุรกิจด้านอุตสาหกรรมโคนมระดับโลกเนี่ยประเทศของผู้ที่ผลิตรายใหญ่แล้วก็ส่งออกรายใหญ่ของระดับโลกเนี่ยไม่สามารถส่งออกได้ต่อความต้องการของการบริโภคได้นะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยก็มีส่วนที่จะพัฒนาแล้วก็ส่งออกไปได้ด้วย ก็ทางรัฐบาลของไทยเนี่ยนโยบายที่ออกมาเนี่ยก็จะพัฒนาอยู่ 2 เรื่อง ซึ่ง 2 เรื่องเนี่ยก็กำลังเป็นปัญหาต่อเกษตรกรรายย่อยของเราที่จะสามารถส่งไปทำตลาดของสากลได้หนึ่งเลยนะครับก็คือในเรื่องของคุณภาพ 2 ก็คือในเรื่องของปริมาณนะครับภาครัฐจึงมีการส่งเสริมเกี่ยวกับที่จะมาตอบโจทย์เรื่องปัญหาของตรงนี้ก็คือในเรื่องของการวิจัยแล้วก็การให้ความรู้การเผยแพร่ความรู้ หรือว่าสนับสนุนให้เกิดการ research ขึ้นมา แล้วก็เผยแพร่ความรู้ให้กับเกษตรกรต่อไปนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในประเทศไทย โครงการเนี่ยจะตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งทำไมถึงต้องตั้งที่นี่เพราะว่าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ตามงานวิจัยหรือว่าตามสถิติแล้วอ่ะการเลี้ยงโคนมของที่เนี่ยมีจำนวนของโคนมที่มากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเนี่ยมากที่สุด แล้วก็ด้วยสภาพของภูมิประเทศ หรือสภาพภูมิอากาศเนี่ยจากงานวิจัยอ่ะก็ปรากฏว่ามันเหมาะสมมากที่สุดในการเลี้ยงโคนมนะครับจะทำให้เกิดผลผลิตหรือว่าปริมาณเนี่ยที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าเราพัฒนาเกษตรกรรายย่อยไปทำไม มันก็จะตอบในเรื่องของเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเป็นเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรเริ่มต้นน่ะก็คือเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรภาคอุตสาหกรรมรายใหญ่เนี่ยอย่างเช่นไม่กี่แบรนด์ในประเทศไทยก็คือโฟร์มดไทยเดนมาร์กหรือว่าจะเป็นพวกนมตาหมีหรืออะไรเนี่ยเขามีตลาดที่ชัดเจนอยู่แล้ว เขามีนโยบายองค์กรที่ชัดเจนอยู่แล้ว ทีนี้โครงการเราไปตั้งอยู่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็จะไปขึ้นหรือว่าไปจับกับโครงการของรัฐบาล ซึ่งชื่อโครงการเราจะไปอยู่ในโครงการของอสคนะครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงไปอยู่ในอสคคืออสคเนี่ยเขาจะมีแผนพัฒนาแล้วก็นโยบายองค์กรที่สอดคล้องที่จะพัฒนาเกี่ยวกับการ รวบรวมองค์ความรู้การวิจัยและก็พัฒนาในเรื่องของสายพันธุ์โคนม แล้วก็การเผยแพร่ความรู้ต่อไป ซึ่งโครงการอสคเนี่ยจะเป็นโครงการของภาครัฐในสมัยก่อน แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ในภาคของรัฐวิสาหกิจเป็นหลัก แต่ว่าก็จะมีในส่วนของภาคที่สนับสนุนภาครัฐที่สนับสนุนเกี่ยวกับในตัวของเกษตรกรรายย่อยขึ้นมานะครับ แล้วก็เกษตรกรรายย่อยสำคัญยังไงก็คือเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเป็นเกษตรกรที่มีมากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นเกษตรกรต้นน้ำจริง ๆ คือถ้าเราจะพัฒนาเกษตรกรเนี่ยเราก็ควรพัฒนาในส่วนของเกษตรกรที่เป็นต้นน้ำเพราะว่าถ้าเกษตรกรต้นน้ำเนี่ยมีองค์ความรู้ก็จะไปสามารถไปพัฒนาในเรื่องของการพอมีความรู้แล้วการพัฒนาในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นพอคุณภาพเพิ่มขึ้นปุ๊บคุณภาพของน้ำนมเพิ่มขึ้นปุ๊บปริมาณของน้ำนมที่ทำได้ต่อวันหรือว่าต่อเดือนที่จะสามารถผลิตได้และส่งออกได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ฉะนั้นการพัฒนาเกษตรกรรายย่อย จึงตอบโจทย์เกี่ยวกับ 2 เรื่องนี้ที่กล่าวมาคือในเรื่องของปัญหาของประเทศไทยอย่าง 2 อย่างก็คือในเรื่องของคุณภาพและก็ปริมาณที่จะสามารถทำได้ ในส่วนแนวคิดของการออกแบบก็คือ เราจะดูในเรื่องของบริบทรอบข้างแล้วก็มาบวกกับในเรื่องของสภาพอาคารหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ของอาคารพื้นถิ่นโคราชหรืออาคารพื้นถิ่นในจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็จะมาดูในเรื่องของแกนที่สามารถให้ตัวที่เป็น user หลักของโครงการเนี่ยรับรู้และก็เกิดการเรียนรู้ขึ้นมาในเรื่องของ feeling หรือว่าการเรียนรู้ที่จะเกิดขึ้นในการเผยแพร่ความรู้เนี่ยให้ได้มากที่สุดและก็มีประโยชน์ที่สุด ก็เพราะว่าบริบทรอบข้างของตัว site เนี่ยจะเต็มไปด้วยป่า และแนวแกนที่ถูกบิดไปเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นในส่วนของโครงการอสคเดิมด้วย แล้วก็ทางด้านทิศตรงข้ามก็จะสามารถเห็นบรรยากาศของเกษตรกรรายย่อยอื่น ๆ แล้วก็สภาพภูมิประเทศที่เขาเลี้ยงกันจริง ๆ ฟังก์ชันการเรียนรู้หรือฟังก์ชันที่มีความสำคัญต่อโครงการเนี่ยจะถูกผลักขึ้นสู่ชั้นบนๆเนื่องมาจากความสูงของต้นไม้รอบๆไซต์หรือว่าจังหวะของคลองน้ำหรือแม่น้ำที่ตัดผ่านเนี่ยถ้าฟังก์ชันที่อยู่เกิดการเรียนรู้อยู่ในระดับสูงเนี่ยจะสามารถทำให้สิ่งที่เรารับรู้เนี่ยเราจะมองไปได้ไกล แล้วก็เราก็จะเห็นองค์ประกอบรวมทั้งหมด หรือว่าภาพรวมทั้งหมดของโครงการที่เราเข้าไปจับด้วยว่าเขาทำจริงกันยังไง โครงการที่เกิดแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ยเขาเกิดขึ้นมายังไง ตรงนั้นก็จะสามารถรับรู้ได้มากกว่า user หลักของโครงการก็จะเป็นในส่วนของเกษตรกรรายย่อยที่เข้ามาเนี่ยพอเกษตรกรรายย่อยเข้ามาในส่วนของชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมา drop off ก่อนพอมา drop off เสร็จก็จะเจอในส่วนของส่วนต้อนรับส่วนต้อนรับเนี่ยก็จะแนะนำให้ตัวเกษตรกรรายย่อยหรือผู้ที่เข้ามาหาความรู้หรือเข้ามาใช้บริการเนี่ยขึ้นไปติดต่อที่ชั้น 2 ก็คือขึ้นมาติดต่อที่ชั้น 2 ก็คือการลงทะเบียนหรือว่าการทำเรื่องทำเอกสารต่างๆ พอออกมาจากลิฟต์ปุ๊บเราก็จะสามารถเห็นวิทยากรวิทยากรก็จะแนะนำว่าควรที่จะทำยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้าง ในส่วนของชั้นที่ 2 พอในชั้นที่ 2 เสร็จ เรารายงานตัวเสร็จแล้วหรือว่าลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นไปสู่ในการเรียนรู้ขั้นแรกในชั้นที่ 3 ก็คือการเรียนรู้ขั้นแรกในชั้นที่3เนี่ยเราจะเรียนรู้ในเรื่องของกฎเกณฑ์ในเรื่องของมาตรฐานฟาร์มพอเรารู้ในเรื่องของมาตรฐานฟาร์มเสร็จเกษตรกรทุกคนเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานของการทำจริงเนี่ยมีอยู่ก็คือในเรื่องของการรีดมือฟังก์ชันต่อไปที่เกษตรกรจะได้ไปเรียนรู้คือในเรื่องของการปฏิบัติเกี่ยวกับการรีดนมด้วยมือซึ่งเป็นพื้นฐานของเกษตรกรรายย่อยที่ควรมีแล้วก็จะต้องทำได้นะครับเป็นขั้นต่ำแล้วก็พอเรามาฝึกในเรื่องของการรีดนมด้วยมือเสร็จตรงบรรยายนี้เสร็จเราก็จะไปในส่วนของการบรรยายที่ฝั่งซ้ายมือในเรื่องของการพอเราดูภาคทฤษฎีมาละเราก็จะไปดูในเรื่องของว่าในโรงเรือนหรือในโครงการของเราเนี่ยมีอะไรบ้างในส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะมีการบรรยายเกี่ยวกับโรงเรือนทั้ง3 type ว่า type แรก type A เป็นยังไง type B เป็นยังไง type C เป็นยังไงลงทุนเท่าไหร่ type A ลงทุนเท่าไหร่ type B ลงทุนเท่าไหร่ type C ลงทุนเท่าไหร่แล้วก็ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะคืนทุนในตามกำลังของเกษตรกรรายย่อยที่สนใจในเรื่องของการลงทุนต่างๆหรือว่าการดูแลรักษามาตรฐานฟาร์มในรูปแบบต่างๆพอเสร็จจากการบรรยายในส่วนของตัวที่เป็นโรงเรือนที่เราดู3 type ไปแล้วเกษตรกรรายย่อยก็จะถูกวิทยากรเนี่ยพาขึ้นมาถึงในชั้นที่4ก็คือเป็นโปรแกรมหลักในส่วนของจะมีในส่วนของนิทรรศการแล้วก็ที่จะเป็นให้ความรู้แล้วก็เป็นนิทรรศการภาพถ่ายที่เล่าเกี่ยวกับว่าโครงการของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงและก็ประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมโคนมเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงจนไล่มาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรอยู่เราพัฒนาตรงไหนอยู่ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น museum ที่จะเล่าถึงในส่วนของเกี่ยวกับลักษณะของวัวที่ดีก็คือแล้วก็ลักษณะของโคของวัวที่โครงการเนี่ยเราสนับสนุนอยู่แล้วก็ในส่วนต่อมาของ museum เนี่ยก็จะได้เห็นในส่วนของวิดีทัศน์ก็คือจะเรียนรู้ในรูปแบบวิดีทัศน์การจะฉายสารคดีหรือว่าฉายอะไรที่เป็นเกี่ยวกับองค์ความรู้ให้ดูส่วนในส่วนที่3ก็จะเป็นการเรียนรู้แบบนิทรรศการแบบว่าเรามานั่งกดคีย์ข้อมูลเองว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรหรืออะไรยังไงในส่วนของ user ที่2ก็จะเป็น user ของ นักวิจัยที่จะเข้ามาทำงานในโครงการขึ้นมาชั้นแรกเนี่ยจะเป็นที่จอดรถของนักวิจัยก่อนพอ นักวิจัยเนี่ยจะทำงานอยู่ที่ชั้น2ของอาคารนะครับก็คือจะเป็นการวิจัยรวมก็คือจะเป็นนักวิจัยจากภายนอกแล้วก็จะเป็นนักวิจัยของตัวโครงการเองก็คือนักวิจัยของตัวโครงการเองเนี่ยจะมาจากอสค.ส่วนนักวิจัยภายนอกก็จะมาจากอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่กำลังทำวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาเนื้อเยื่อต่างๆนะครับส่วนชั้นถัดมาก็คือจะเป็นการวิจัยที่ private ขึ้นมาของตัวโครงการก็นักวิจัยจากภายนอกเนี่ยจะไม่สามารถขึ้นมาใช้งานชั้นนี้ได้แล้วก็จะเป็นนักวิจัยที่เป็นนักวิจัยของตัวโครงการหลักและตัวของโครงการที่เป็นของโครงการอสค.เข้ามาใช้ก็จะส่วนนี้จะเก็บเป็นความลับของโครงการในการพัฒนาโคอยู่2สายพันธุ์ก็คือโคพันธุ์เรดเดนแล้วก็พันธุ์โฮสไตน์พันธุ์เรดเดนเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ตัวอสคชูมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มโครงการขึ้นมาแล้วก็เป็นโคพันธุ์พระราชทานด้วยแล้วก็ในส่วนของโค โคต่อมาคือโคที่เป็นโคพันธุ์โฮสไตน์โฮสไตน์เนี่ยจะเป็นโคที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้น้ำนมที่ดีเป็นสายพันธุ์ที่ดีจากต่างประเทศ แล้วก็นิยมเลี้ยงมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ส่วน user ถัดมาก็จะเป็น user ในเรื่องของพนักงานโรงเรือนก็คือเข้ามาจอดรถ แล้วก็จะมีออฟฟิศเล็กๆ ให้เกี่ยวกับการทำงานอยู่ข้างล่าง ส่วนข้างล่างเนี่ยจะมีพื้นที่เกี่ยวกับ service วัวการ drop วัววัวที่ถูก drop หรือว่าถูก drop ก็คือการที่วัวเนี่ยเรารับวัวเข้ามา เราจะมีส่วนในส่วนของการที่เรา clean วัวก่อน cleaning วัวก่อนตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วก็ดูว่าวัวมีแผลไหมวัวมีโรคไหมจะต้องถูกกักกันไหมพอเราตรวจสอบเสร็จแล้วเรากักกันหรือว่าเราอะไรเสร็จแล้วแล้วตรวจสอบว่ามันไม่พบปัญหาเราก็จะนำวัวเนี่ยขึ้นไปสู่ชั้นที่ 2 ถัดไปก็คือจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงในแต่ละ type ละ type แรกก็จะถูกเลี้ยงในส่วนของ type ที่เป็นโคนม 6 ตัว 6 ตัวก็จะมาจากงานวิจัยว่า 6 ตัวเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุดและส่วน type ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น type ของ 10 ตัว 10 ตัวเนี่ยก็คือจะเป็น type เกี่ยวกับว่าจะเป็น type ที่นิยมเลี้ยงมากที่สุดในประเทศไทย หรือว่าเริ่มต้นมากที่สุดในประเทศไทยก็คือเกษตรกรที่จะเริ่มเลี้ยงเนี่ยส่วนมากเขาจะเริ่มเลี้ยงที่ 10 ตัวขึ้นไป แล้วก็ type ต่อมาที่จะเลี้ยงก็คือ type 20 ตัว 20 ตัวเนี่ยก็คือจะเป็น type เกี่ยวกับพูดเรื่องของมาตรฐานฟาร์มเต็มๆเลยก็คือ การที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นเกษตรกรรายย่อยก็คือเกษตรกรรายย่อย เกษตรกรที่เลี้ยงโคไม่เกิน 20 ตัวนะครับทั้งหมด 3 type เนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรรายย่อยเป็นหลักเลย ส่วนชั้นถัดมาของโรงเรือนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของการบรรยายตัวเกษตรกรหรือว่าผู้ที่เข้ามารับฟังการบรรยายต่างๆ ก็จะสามารถเห็นในส่วนของ3 type ว่าเขาเลี้ยงจริงเป็นยังไง แต่ว่าเห็นได้อย่างเดียวแต่ว่าจะไม่สามารถที่จะไปสัมผัสได้ก็คือจะถูกกั้นส่วน เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราต้องจำเป็นต้องกักกันโรคเพราะว่าเราเลี้ยงในระบบปิดวัวที่ถูกเอามาเลี้ยง หรือว่าทำการ research เนี่ยจะต้องเป็นวัวที่เป็นอยู่ในเขตปลอดเชื้อ เพราะว่าการทดลองหรือว่าการพัฒนาโคเนี่ยมันมีความเสี่ยงต่อโรคอะไรต่างๆเนี่ยเยอะถ้าเกิดการสัมผัสเยอะ หรือว่าการที่ผู้คนไปดูหรือว่าเรื่องของบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันจะทำให้วัวเนี่ยสามารถที่จะติดเชื้อหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ในส่วนของวันพิเศษหรือว่าในช่วงเทศกาลของงานโคนมแห่งชาติ หรือว่าเป็น festival ประจำปีเนี่ยก็จะจัดอยู่ที่ช่วง มกราแล้วก็กุมภาแล้วก็ช่วงท้ายปีอีกทีหนึ่งก็ในโครงการของเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็น indoor แล้วก็ outdoor เกี่ยวกับการจัดพื้นที่ indoor outdoor เนี่ยให้เป็นงานแฟร์หรืองาน festival ประจำปี แล้วก็ในส่วนซ้ายมือเนี่ยตรงส่วนที่โคจะลงมา relax ได้เนี่ยจะถูกเป็นทำเป็นพื้นที่ในส่วนของการประมูลโคไปนะครับก็คือในงาน festival เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับบูธที่โชว์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โคนม หรือว่าการพัฒนาอะไรต่างๆ การแข่งขันการร้องรำทำเพลง หรือการซื้อขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มาจากโคนม แล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเกี่ยวกับการ trading โค ก็คือจะมีการที่ ผู้คนหรือเกษตรกรเนี่ยเข้ามาดูว่าโคเรดเดนโคโฮสไตน์ที่เราทำการ research มาแล้วก็ทำการพัฒนามา มีลักษณะยังไงเป็นการยืนประมูลนะครับ ก็คือการยืนประมูลโคก็จะช่วยในการที่เราเนี่ยเห็นโคในระยะที่ใกล้ แล้วก็จะสามารถดูลักษณะของโคได้ว่ามันดีหรือว่ามันเหมาะสมที่จะเลี้ยงในฟาร์มของเราไหม ส่วนการ service อาคารเกี่ยวกับการขนของหรืออะไรก็จะอยู่ในส่วนของลายที่ขับรถอ้อมไปทางด้านหลัง แล้วก็จะมา drop ของหรือว่า drop ของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จะขึ้นไปสู่ชั้นข้างบนเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของชั้นที่ 1 ฝั่งขวามือ ก็จะมีลิฟต์ขนของแล้วก็บันไดขนของนะครับให้ แล้วก็ถัดมาก็คือเราจะสามารถ service ในส่วนของที่เป็นแอร์ไฟฟ้าแล้วก็ประปาได้เลยในส่วนของชั้นที่1นะครับส่วนโครงสร้างอาคารเนี่ยจะใช้โครงสร้างพื้น post tension เนื่องจากระยะของเสาหรือฟังก์ชันเนี่ยจะมีระยะที่ 10 เมตร จึงจำเป็นต่อการที่ต้องใช้โครงสร้าง post tension เข้ามา แล้วก็ในเรื่องของ ระยะ depth ของพื้นเนี่ยมันจะช่วยให้ feeling ของการที่เราเข้าไปเรียนรู้หรือไปดูงานในส่วนของพื้นที่บรรยายเนี่ยพอมันไม่เห็นเสาคานแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าโครงการนี้มันเป็นโรงเรือนที่มันไม่เหมือนโรงเรือน เป็นโรงเรือนที่มันไม่เหมือนภาคอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมก็จะเป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งาน แต่ว่าเราก็จะเพิ่มความสุนทรีเข้ามาด้วยในเรื่องของการจัด material เข้าไปจังหวะ หรือว่าการรับรู้ต่างๆ ก็ในภาพรวมของโครงการก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปผมก็จะให้ดูpreview คร่าวๆของวิทยานิพนธ์ของผมนะครับ ไปกันเลย